กำมือได้เต็มที่ กำให้สุดเต็มที่ครับกำเต็มที่เลยฮะลงไหมฮะ กำเต็มที่ฮะ กำเต็มที่เลย แบครับแบครับ นิ้วอื่นกำได้นะฮะนิ้วนางกำไม่ลงนะ กำเต็มที่แล้วทั้งมือเลยฮะทั้งมือเลย นิ้วนางลงได้ไหมถ้าลงแล้วล็อกเลยนะ ลงเต็มที่เลยฮะลงให้สุดเลย ลงให้สุดเจ็บนะฮะเจ็บเจ็บเจ็บนะฮะลงเต็มที่เลยครับ ลงเต็มที่ครับ ลงเต็มที่เลยฮะ ลงได้ไหม ถ้าลงแล้วเป็นไงลงแล้วนะกำลงเต็มที่ลงแล้วเป็นไงลงแล้วแบออกได้ไหม แบออกได้ไหมลงแล้วไม่ออกแล้วนะกำแบเข้าออกครับกำแบครับนี่ไม่ออกแล้วแล้วปล่อยทิ้งไว้เจอนิ้วเดียวได้เลยนะฮะกำแบกำนิ้วอื่น นิ้วชี้ลงไหมนิ้วชี้ไม่ลงนิ้วนางนิ้วก้อยไม่ลงนะนิ้วโป้งฮะนิ้วโป้งขยับลงนิ้วโป้งนิ้วโป้งเราเป็นแค่นี้นะเหยียดเต็มที่เลยเหยียดตรงออก
นิ้วชี้ไม่ลง นิ้วโป้งได้แค่
นี่เหยียดไม่ออกนะ แล้วก็เป็นไตเป็น fibrosis เป็น fibrotic scar ทั้งมือกำเต็มที่เหยียดเต็มที่
แบออก กำเข้ากำเข้าเข้าเข้าเต็มที่เข้าเต็มที่เข้าเข้าเข้า เข้าเข้าเข้า
ทำช้าๆกำเข้ากำให้สุดสิให้สุดให้สุดเอาแบออก กำ แบ กำเต็มที่สิ สุดไหมได้อีกไหมได้อีกไหมได้อีกไหมกำเต็มที่สิ
แค่นี้หน่อยหน่อย
ได้ไหมเอาแบกำแบใหม่
เจ็บ
กำแบกำเต็มที่ กำเต็มที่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 เข้าเต็มที่นิ้วก้อยเข้าได้อีกไหม ดูเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้มานานเท่าไหร่แล้วเนี่ยนิ้วก้อยเนี่ยฮะ
ประมาณ
ครึ่งปีนะไม่ออก
ไม่ได้
ทำไงถึงออกนิ้วโป้งงอได้ไหมนิ้วโป้ง
มันได้อย่างเงี้ยแล้วมันบล็อก
นะ ทำไงให้ออก
นี่ไง
ออกได้ไงนะ เหยียดออกสิเหยียดออกไม่ออก
เหยียดไม่ได้
เอามือช่วยนะ ช่วยแล้ว เจ็บนะ กำใหม่ก็เป็นใหม่ในกำใหม่นี้กำใหม่กำ แบ ไม่ออกแล้วนะ
เจ็บแล้ว
กำแบ กำ แบเข้าเข้าออกครับเข้าออกกำใหม่ กำเข้าออกนิ้วก้อยล็อกเลยนะ กำแบกำแบกำแบนิ้วก้อยไม่ออกเลยโอ้ล็อกเจ็บแล้วเจ็บล็อกเข้าออกออกได้ไหม
ไม่ออก
เอาไม่ออกแล้วไม่ออกแล้วนะอยากออกได้ไหม ทำไงออกทำไงถึงออก ต้องง้างถึงออก นะง้างก็ไม่ออกนะ ง้างก็ไม่ออกนะ
ใช้เวลาหน่อย
ใช้เวลามากนะ โอ้ออกแล้วนะออกแล้ว ทีนี้ ลองกำใหม่สิครับกำใหม่กำลงไหมกำลงไหมกำทีนี้ลงนะลงกำแบออกได้ไหม ไม่ออกอีกแล้วนะกำให้สุด แบออก กำ งอเหยียดให้สุดตัวเอง เอางอลงใหม่ เหยียด งอลงไม่ได้งอไม่ได้นะเข้าเข้าลงขึ้นลงเหยียด เหยียดเต็มที่กามเหยียดนะกามเหยียดเหยียดไม่ออกไม่ออกเลยนะฮะทำไงถึงออกได้ครับนะครับเอาอาจจะทำยังไงฮะถ้าทำให้ดูสิฮะ กำแบเหยียดออกฮะต้องเอาใช้มือนิ้วออก ง้างออกหนึ่ง เอาใจนิ้วแล้วกำใหม่ฮะกำใหม่ กำใหม่กำใหม่ก็ล็อกอีกแล้วนะไม่ออกอีกแล้วนะครับออกได้ เหยียดออกฮะกำแบ ขึ้นลงขึ้นลงนิ้วนิ้วชี้กำเข้าออกกำเต็มที่เข้าพังมือเลย ดุกดิกดุกดิก ข้างขวาน้อยกว่าข้างซ้ายและดุกดิกดุกดิกทำอีก
กำ
เหยียด
แบ กำ แบ กำ แบ
ช้าๆ
ช้าๆลูกช้าที่สุดเลยลูก ช้าที่สุด ช้าๆลูกช้า